ท่านประธานครับ
ครับ
ผมวันชัยสอนสิริ
ครับเชิญฮะ
สมาชิกวุฒิสภาขอหารือ ต่อข้อ เสนอของท่านประธาน คำถามแรกนี่ตรงกันแล้วครับท่านประธาน เป็นคำถามที่ว่า จะให้คงร่างเดิมหรือแก้ไขนี่เป็นคำถามที่หนึ่งที่ท่านประธานพูดเนี่ยถูกต้องแล้ว พอคำถามที่สองเนี่ย ผมมีความเห็นว่า ถามสมาชิกว่า เมื่อทุกคนมีความเห็นว่าให้แก้ไขแล้วสมมุติมติต้องออกแล้วว่าแก้ไข ชัดเจน ประเด็นต่อมาก็จะมีแก้ไขอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่ง แก้ไขตามคณะกรรมาธิการ หรือ จะแก้ไขตามสมาชิกที่สงวนความเห็นสงวนคำแปรยติ ถ้าปรากฏว่ากรรมาธิการชนะก็แปลว่าจบ แต่ถ้ากรรมาธิการแพ้ก็ต้องมาดูต่อไปว่า จะเอาตามความเห็นของ สมาชิก ที่ขอแปรนั้นท่านใดคนไหนนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสองคำถามเนี่ยน่าจะจบได้ครับท่านประธาน ก็คือคำถามแรกอย่างที่เรียนคำถามที่สอง เห็นด้วยตามที่คณะกรรมาธิการขอแก้ไขนี้ หรือเห็นด้วยกับท่านสมาชิก ที่ขอแก้ไข ถ้าเสียงส่วนใหญ่บอกเอาตามกรรมาธิการก็แปลว่าจบครับท่านประธาน